ว่าที่สสพรรคเพื่อไทยประกาศว่าเมื่อเป็นรัฐบาลจะเร่งทำประชามติเพื่อให้ประชาชนลงมติกลับมาใช้รัฐธรรมนูญปี 2540 เกรงว่าถ้ายังใช้รัฐธรรมนูญปี 2550 พรรคเพื่อไทยอาจจะต้องถูกยุบพรรคเพราะอาจมีการกระทำผิดกฎหมายอำนาจการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นอำนาจของปวงชนชาวไทยไม่ใช่ประชาธิปัตย์ไม่ใช่พันธมิตรมั่นใจว่าปวงชนชาวไทยเห็นด้วยกับพรรคเพื่อไทย ปมปัญหาจึงมีอยู่ว่าหากกลับไปใช้รัฐธรรมนูญปี 2540 จะมีอะไรเกิดขึ้นอำนาจของบ้านเมืองจะมีการปรับเปลี่ยนไปอยู่ที่ใครอย่างไร การมีส่วนร่วมของประชาชนในรัฐสภาจะมากขึ้นหรือน้อยลงนักการเมืองประเภทไหนจะได้ประโยชน์
อาจารย์เจิมศักดิ์ครับผมเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นปวงชนชาวไทยนะ แต่มีความสงสัยว่าถ้าเราถอยกลับไปใช้รัฐธรรมนูญปี 40 โดยยกเลิกปี 50 เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงอยากจะกลับไปใช้ปี 40 กันนัก
สิ่งแรกเลยเนี่ยก็คงจะบอกว่าเจตนาที่เขาอยากจะทำเนี่ยเขาอยากจะล้มล้างความผิดให้กับคนบางคน
ลบได้เหรอ
ลบได้ อย่างเช่นถ้ากลับไปใช้รัฐธรรมนูญปี 40 แล้ว
ครับ
มันก็ไปเท่ากับว่าไปลบมาตรา 237 วรรค 2
ครับ
237 วรรค 2เนี่ยมันมีข้อความนัยยะอย่างนี้ก็คือว่า ถ้าเกิดในการเลือกตั้งถ้าสส ไปทำทุจริต ในการ สมัครรับเลือกตั้ง
ครับ
ในการหาเสียงในการได้คะแนนเสียงมาโดยไม่ชอบ
ทำไงก็ได้ให้ตัวเองชนะ
คือเป็นการทุจริต
ครับ
แล้วตัวกรรมการบริหารพรรคถ้ารู้แล้วไม่แก้ไข
ครับ
ไม่ดูแล ก็ถือว่าเป็นเหตุให้จงใจที่อยากจะใช้อำนาจ อยากจะได้อำนาจมาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ครับ
ไม่ชอบในระบอบประชาธิปไตย
โดยรัฐธรรมนูญ
เป็นเหตุให้ยุบพรรคการเมืองและกรรมการบริหารพรรคต้องถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง 5 ปี
และถ้ากรรมการทุจริตซะเองล่ะ
ถ้ากรรมการทุจริตเสียเองยิ่งชัดเจนใหญ่
ครับ
ขนาดคนอื่นทุจริตแล้วตัวเองไม่ไปหยุดยั้งห้ามปราม ไม่แก้ไขก็ยังโดน
ยังโดน ครับ
ถ้าตัวเองทุจริตเองก็เสร็จเลย
ครับ
เรื่องก็เคยเกิดมาแล้วแต่รัฐธรรมนูญปี 50 มันมีมาตรา 237 วรรค 2 เพิ่มขึ้นมาในประเด็นนี้ ตกลงประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ พรรคพลังประชาชนถูกยุบ
เพราะว่ายงยุติยภัยรัตน์นี่ไงทุจริตเลือกตั้ง
ยงยุติยภัยรัตน์เป็นคนที่ไปทำทุจริต
ครับ
เสร็จแล้วในที่สุดเมื่อยงยุทธเป็นถึงกรรมการบริหารพรรครู้สึกจะเป็นรองหัวหน้าพรรค
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตกลงเมื่อพรรคพลังประชาชนถูกยุบ
ครับ
ยงยุติยภัยรัตน์สมชายวงศ์สวัสดิ์สมพงษ์อมรวิวัฒน์สุรพงษ์สืบวงลีนพดลปัทมะ
ครับ ครับ
ก็เลยถูก ถอนสิทธิ์ทางการเมืองเป็นเวลา5 ปี
ครับ
ปัจจุบันนี้ก็ยังถูกถอนสิทธิ์อยู่ และเอ๊ะเห็นบอกมีพรรคชาติไทยด้วยใช่ไหม
พรรคชาติไทยปลาไหลลงรูก็เหมือนกันครับ <laughs> มีคนหนึ่งเนี่ยไปทำการทุจริตการเลือกตั้ง แล้วก็เป็นระดับกรรมการบริหารพรรคเหมือนกันก็เลยถูกสั่งถอนสิทธิ์คุณบรรหารศิลปอาชากัญจนาศิลปอาชาวราวุฒิศิลปอาชาจองชัยเที่ยงธรรมแล้วก็มีสมศักดิ์ปริศนานันทกุลมีประพัฒน์โพธสุทนมีน้องแปมจนิสตาลิ้วเฉลิมวงศ์ในเวลานั้นมีคุณนิกรจำนงหายไปจากการเมืองเพราะถูกตัดสิทธิ์
เป็นต้น 5 ปี
ครับ
อย่างพรรคมัชฌิมาเท่าที่ผมจำได้คุณอนงวรรณเทพสุทิน
ครับ
พลตรีอินทรัตน์ยอดบางเตยการุณใสงามมาลีรัตน์แก้วกาอะไรทำนองนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ถูกตัดสิทธิ์เพราะเป็นกรรมการบริหารพรรคการเมือง
ใช่ครับ
ถ้ากลับไปใช้รัฐธรรมนูญปี 40 ก็เท่ากับว่าคุณจะตัดมาตรา237 วรรค 2ออกไป
แล้วคนที่เราเอ่ยชื่อเนี่ยเดินเข้าสู่การเลือกตั้งได้เลย
ใช่แล้วเพราะถือว่าเป็นการแก้ที่ให้คุณต่อบรรดาผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์เพราะเรากลับไปใช้กฎหมายเก่าที่ไม่มีแล้วตรงนี้คนพวกนี้ก็เลยกลับเข้ามา
ครับ
ทำงานทางการเมืองต่อได้ทันทีตกลงอย่างนี้คุณบรรหารชอบไหม
ครับ ชอบ <laughs> ผมกลับไปที่ทักษิณอีกทีได้ไหม
อ๋อ <laughs> ครับ
ถ้าเขาไม่ผิดในกรณีเมื่อกี้แต่เขามีความผิดทางอาญาร่ำรวยผิดปกติมีคดีนู่นนั่นนี่เราสามารถใส่บทเฉพาะกาลเติมเข้าไปลบความผิดนั้นทิ้งได้เลยไหม
นั่นแหละครับเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วง
ครับ
ถ้ากลับไปใช้รัฐธรรมนูญปี 40 แล้วไปมีบทเฉพาะกาลเพราะรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายแม่บทกฎหมายใหญ่
ครับ
จะ ให้ใครพ้นผิดอย่างไร ถ้าจะทำเหนียมอายสักนิดหนึ่งดูไม่น่าเกลียด เอาพวกเสื้อเหลืองเสื้อแดงทั้งหลายที่กระทำความผิด
มาบังหน้าไว้ก่อนเลย
มาบังและมาโปรยซะรอบตัวคุณทักษิณตกลงก็ยกทั้งหมดนี้บอกว่าเอาละเรานิรโทษ
ครับ
เราลบล้างความผิด
ครับ
อันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่ากลัว
ครับ
แต่ให้ระมัดระวัง
ว่า
คุณทักษิณเนี่ยโดนโทษหลายประเภทโทษทางการเมืองตัดสิทธิทางการเมืองก็มี
มี
แต่โทษอาญาที่ถูกศาลสูงสุดจำคุก2 ปี
ครับ
ก็มี
ใช่ครับ
โทษแพ่ง ก็คือคดีร่ำรวยผิดปกติได้ทรัพย์สินมาโดยไม่ชอบ
ก็มี
ถูกยึดทรัพย์ไป กี่หมื่นล้านนะ
74,000
ยึดไป 40,000 กว่าล้าน
ครับ ครับ
อันนี้ก็มี
ครับ
ตกลงการนิรโทษกรรมหรือการลบล้างความผิดถ้ากระทำในกรณีอาญาหรือกรณีแพ่งเท่ากับว่าคุณกำลัง ไป ยกเลิกลบล้างความผิดให้กับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง
ครับ
กฎหมายเขาไม่ทำกันทั่วโลกไม่มีใครทำกันนักกฎหมายเขาจะยอมกันไม่ได้ทั่วโลกผมจะบอกคุณให้
แล้วทั่วโลกเขารับได้ไหมเป็นลบคดีอาญาคดีแพ่งอะไรพวกเนี้ย
ก็นั่นน่ะสิเพราะไปลบแล้วเนี่ยคุณจะไปลบทุกคนมันในคุก
ไม่
อ้าวตกลงก็ลบเพื่อคนคนเดียวถ้าคนคนเดียวเนี่ยไม่มีใครเขายอมหรอก
ครับแล้วมันเขียนยากไหมอาจารย์บทเฉพาะกาลเนี่ย
โอ้ยไม่ยากนะครับแต่เขาก็จะออกมาอ้างว่าทักษิณถูกกลั่นแกล้ง ผมจะบอกคุณให้ว่า อยากจะให้สติกับพี่น้องของเราทุกคนก็คือว่า
ครับ
ถ้าบอกว่าทักษิณถูกกลั่นแกล้งโดยฝ่ายที่ยื่นฟ้องไม่ว่าจะเป็นคตส.อัยการหรือปปช.กลั่นแกล้ง
ครับ
ยังพอฟังได้ทั้งที่ไม่อยากจะเชื่อ
ครับ
แต่อย่าลืมว่าศาลฎีกาได้พิจารณา และให้โอกาสคุณทักษิณเข้าไปต่อสู้ในศาล
สู้เต็มที่เลยตอนนั้น
และศาลก็ให้ความเป็นธรรมใช่ว่าจะเชื่อฝ่ายที่กล่าวหา
ครับ
และในที่สุด คุณทักษิณสู้เต็มที่แต่พอศาลก่อนศาลจะตัดสินเพียงแค่ 2-3 วัน
หนีไปดูโอลิมปิก
ที่ประเทศจีน
แล้วไม่กลับมาอีกเลย
แล้วก็ไม่กลับเลย
ครับ
เห็นไหมครับและอย่างนี้จะอ้างว่าถูกกลั่นแกล้งได้ไงเพราะศาลถ้าเราไม่เชื่อศาล
ครับ
บ้านเมืองก็จบแล้วถ้าคนไม่เชื่อศาลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับ ทีนี้การลบล้างความผิดให้แก่นปช.กับพวก อย่างคดีล่าสุดที่กำลังดำเนินการกันอยู่อย่างคดีล้มเจ้าอย่างคดีก่อการร้ายพวกนี้ มันจะหายวับไปกับตาด้วยเลยเหมือนกันไหม
ผมละกลัวว่าจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
และตัวคุณทักษิณเองเนี่ยก็ถูกข้อกล่าวหาในขณะนี้
ครับ
ถูกออกหมายจับแล้วในคดีต่างๆพวกนี้ด้วยทั้งก่อการร้าย
ครับ ครับ
และคดีล้มเจ้านี่ผมคิดว่าอาจจะต้องโดนด้วยในอนาคต
ครับ
นะครับ
ซึ่งคุณจะยอมให้มันหายกันไปหรือเปล่าอันนี้ต้องถามตัวเอง
ครับ
ครับ